ค่ะ ขึ้นรถก็คือหลับไปเลยค่ะ
หล่อไหม
ไหม การกัน
ที่
น้อง
ที่ไออุ่นเนาะ
น้าแม่บอก
วันนี้เค้กค่ะ
ตาเหนื่อยแล้ว คนนี้กำลังกำลังเล่นค่ะคนนี้กำลังพูด
ชื่ออะไรคะบอกน้องหน่อย ชื่ออะไรคะน้องถาม
น้องไออุ่นเขาบอกเออพี่ให้ยายดูหน่อยเต้นให้ยายดูหน่อยโจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะคะ
จ้าบ๊ายบายยายบ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะด้วยค่ะโอ้เล่นกีตาร์อยู่
จ้าไม่เอาแล้ว ยายไปเบิ่งในโทรศัพท์อ่ะ ยายไปดูอยู่โทรศัพท์ยายดีกว่า
มาฟังลูก
เห็นเห็นแต่ยายดีทีแรกบัดนี้เอาเห็นหลานน้ำ
มาฟัง ค่ะ ปีเหรอแม่ สองปี สองปี สี่เดือนค่ะ จ้า จ้าเออบอกอยู่พลอย
น้องเพชรน้องควายตัวนี้
จ้า จ้า อาสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุให้ยายจ้า สาธุยายจ้า ไหน โอ้วัววัวอยู่โน่นในป่า วัวอยู่ในป่า
ไอ้โม่ตัวน่ะ
วันนี้กำลังสนใจตาอยู่ โอ๊ย จ๋า
ว่าอยากยืนแล้วผู้นึง
เต้นเร็วเหรอ เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 จะเมมเมมตาแล้วจ้า ลุงลุง ลุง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  ลุง ลุงลุงลุง ลุง ลุง อะไรนะ เข้าร่มก่อนเข้าร่มที่ไหนอะลูก ตรงนี้เหรอ วัวมันมากินหญ้า
ตาเหนื่อยแล้ว
จ๋า เออดิกีตาร์อยู่ตาดิกีตาร์อยู่
ตาทำให้เด้อ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ได้ไหม เอาถ่ายอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายอย่างนี้เหรอ โอ้
ว้าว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 
ไม่รู้ เอาถ่ายอย่างนี้เหรอ ไม่ไม่ถ่ายดีๆเหรอ
ไอ้หมากปากอันนี้ใส่ข้างหมากนี้ปาก
เดินไปอีกนิดนึง ไอ้คนนี้ถ่ายด้วยหน่อยหันหน้าหน่อย
เอาไม่ไม่ค่ะมาถาม
หันหน้าหน่อย
ซื้อจากสาวบาทได้ไหม มันผลไม้ได้เยอะแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ยังกินอยู่
ของเขาได้
มันจบก็หาใบหาใบบ่เห็น มีมจ้า
สนใจดนตรี
ทางนี้ทางนี้พี่ เอาสาวเดียวพอ ไปหาพี่
เอายายไปละยายไปละ
แดงอยู่ไหนแดงไม่ใช่แดงลูกดำ
อ๋อยังไม่ไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
ดำ
พี่เขาทำอะไร
แดงอยู่ไหน
เขาทำอะไร
แดงอยู่ไหน
สาวไหนช่วงไหนเนี่ย
สาวสาวพ่อย
เขากำลังเล่นดนตรีอยู่กำลังเล่นดนตรีอยู่ พี่กำลังเล่นดนตรีอยู่ ถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะ หันหน้ามาทางนี้
มีมนะจ้ามีมนะจ้า
น่ารักจังเลยอ่ะ
จะไปหางัวน่ะ
หนูร้อนไหมทำไมแก้มหนูแดง
เป็นงัวอยู่น่ะ
แก้มหนูแดงจังเลย
วัวไปแล้ววัวไปแล้ว วัวไปแล้วลูก
แก้มหนู
เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน วัวอืมวัวมา เข้าร่มก่อน
น้องเขาลงก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะนี่เงินนี่หวานอันนี้หวาน
ยิ้มให้แล้ว
นี่คุณยายได้คุณยายได้ เอ้า หนึ่งสองสามหนึ่งสามเอ้า
เมื่อไทยจะแต่เก่าอะ เขาจะรู้เลย
มันจะลงคอเด้มันจะลงคอเด้
เขาจะจำได้ว่าทำยังไงกับคนนี้
จะลงคอ
จำได้ตลอด
มีมจ้ามีมมีม
ว้าว
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวยายจิ๊บเดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนแป๊บนึง ยายไปปิดไลฟ์ก่อนนะดูกระตาก่อนดูกระตาก่อนแป๊บนึง โอเคขอบคุณค่ะ สุดเฮียไปแล้วพี่น้อง ซุปตาน้อง